วุ้นเส้นเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอ่า ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้เมนูต่อไปครูตั๊กก็นำเมนำเสนอเมนูแหนมผัดไข่กระเทียมโทนแถมด้วยใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ แล้วก็แหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนของครูตั๊กนะก็ไม่มีอะไรมากนะคะอ่าเดี๋ยวเอาวุ้นเส้นด้วยค่ะครูตั๊กแช่วุ้นเส้นไว้ลืมบอกไปนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะวุ้นเส้นนะคะ แหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนแล้วใส่วุ้นเส้นสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือแหนมของเราเนี่ยค่ะแหนมของครูตั๊กนะคะเนี่ย ครูตั๊กก็จะเอาใส่แหนมสี่ห่อ อ่าตามด้วยกระเทียมโทนนะคะกระเทียมโทนหัวใหญ่ก็หั่นหน่อยค่ะหั่นให้มันเป็นขนาดนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ กระเทียม มะเขือเทศ อ่าตามด้วยไข่นี่ค่ะไข่ของครูตั๊กนะคะแล้วก็ ต้นหอม สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็พริกไอชี้ฟ้าเหลืองนะคะผัดลงไปในแหนมมันจะหอมอร่อยนะคะ วุ้นเส้นนะคะใส่วุ้นเส้นนิดนึงแล้วก็ตามด้วยผักกระหล่ำปีนะคะแค่น้ำส้มสายชูแล้วก็กรอบนะคะ ครูตั๊กชอบทานผักนะคะก็เลยจะใส่ผักลงไปด้วยนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ แหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนนะคะใส่วุ้นเส้นนะคะก็น้ำตาลซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ถ้าต้องการน้ำปลาก็นิดนึงแล้วก็เอาพริกไทยโรยหน้านะคะพริกไทยโรยหน้านะคะ สิ่งที่จะทำให้อร่อยที่สุดใน การ แหนมผัดไข่ก็คือตัวแหนมเองนะคะแหนมนี่ครูตั๊กทำเองเพื่อนๆสั่งมาเยอะมากนะคะวันนี้ได้เวลาทำของเราแล้วมีแต่ขายขายขายส่งไม่ไหวนะคะก็เลยเอามาทำของเราบ้างนะคะ อ่า แหนมครูตั๊กก็ก่อนอื่นครูตั๊กก็จะตัดแหนมก่อนค่ะ แหนมก็ตัดออกนะคะ นี่ค่ะเป็นห่อเลยค่ะ นี่ค่ะ แหนมของเราไม่ใส่สารอะไรเลยนะคะไม่ใส่สี มันก็จะสีซีดหน่อย ชูรสเราก็ไม่ใส่นะคะ เพื่อนๆผงนัวอย่างเงี้ยเราไม่ใส่เลย เรามีเคล็ดลับในการทำมันก็จะทำให้แหนมของเราอร่อย ปรุงรสสะอาดสะอ้านนะคะ ขายดีมากนะคะเพื่อนๆสั่งมาเยอะ รัวๆเลยค่ะ ก็จะใช้มือขยี้แหนมออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ หอมเลย เป็นก้อนนะคะ นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย หอมเลยค่ะ นี่เราได้สี่ห่อนะคะ แหนม เราก็ล้างมืออีกค่ะ อ่ะคุณตั๊กตัดวุ้นเส้นไหนวุ้นเส้นมันยาวนะคะ อ่า พอแล้วค่ะ วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นแช่น้ำหน่อยนะคะ ให้มันนิ่มๆหน่อยค่ะ อ่า เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมันหมูนะคะ เราจะผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูของคุณตั๊กนี่ก็มาจากแหนมที่คุณตั๊กทำนะคะ คุณตั๊กก็จะรีดน้ำมันออกให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ไม่ต้องทานมันเยอะ คุณตั๊กเอาออกหมดเลยนะคะ มีแต่หนังกับเนื้อหมูเท่านั้นค่ะ แหนมคุณตั๊กนะคะ อ่า คุณตั๊กก็จะเอาน้ำมันหมูเนี่ยมาเจียวไว้เก็บไว้ทานนะคะ อ่า อ่า คุณตั๊กก็จะใส่แหนม ไอ้คุณตั๊กก็จะใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆหน่อย จะได้หอมๆ ผัด เราผัดเยอะ ผัดให้ เอฟ ซี ทานด้วยนะคะ เอฟ ซี จากพระรามสอง พี่เจี๊ยบนะคะ บางขุนเทียนนะคะ ให้เขามาชิมนะคะ ให้ พี่เจี๊ยบมาชิม เดี๋ยวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ ให้มันหอมๆค่ะ ครูตั๊กชอบไข่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ไม่ชอบเป็นเละๆนะคะ ครูตั๊กก็จะใส่ไข่ลงไปก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆชอบไข่ที่มันเละก็สามารถใส่ไข่ตามทีหลังได้ แต่ครูตั๊กเป็นคนที่ชอบไข่ที่มัน แผ่นใหญ่ๆหอมๆนะคะ น่าทานนะคะ ก็เลยจะใส่ไข่ลงไปก่อน ค่อยเอาแหนมลงไปผัดค่ะ เพราะแหนมมันง่ายอยู่แล้ว เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ ไข่จะใส่กี่ฟองก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อาจารย์ใส่สามฟองก็พอเนาะ ใส่สามฟองเพราะมันเยอะ กระเทียมคุณตั๊กก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆหอมเลยค่ะ เอากระเทียมเหลืองๆเนี่ยทำผัดแล้วมันหอมอร่อยมากเลย ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะให้ไข่มันเซ็ตตัวนะคะ พี่ตั๊กชอบเป็นไข่เป็นชิ้นๆนะคะ รอไข่มันเซ็ตตัวนะคะ เราก็ต้องชอบไข่ชิ้นใหญ่ๆ อ่าชืดถึงชืดถึง มันได้แค่ ชิ้นใหญ่เลยนะคะตามด้วยแหนมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แหนมครูตั๊กนะคะ
ที่เห็นนี่ลูกละ
ลูกละยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆค่ะ
อืม
เอฟ ซี สามารถสั่งได้เลยค่ะนะคะครูตั๊กก็จะผัดแหนมแบบชิ้นใหญ่ๆน่าทานนะคะ
เราทำตามออเดอร์เนาะ
อ่า
สีสีก็สวยนะ
อ่า ถ้า ต้องการหอมนะคะเพื่อนๆใส่เนี่ยพริกขี้ฟ้าเหลืองลงไปเลยค่ะผัดให้มันหอมเลยค่ะ แหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนนะผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ เอาชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะไม่ต้องขยี้ให้มันละเอียดมาก อ่าตามด้วยกระเทียมโทนนะคะ จะได้หอมๆนะคะ นี่ค่ะ และ หอมหัวใหญ่ค่ะ
นี่ร้านดังที่ เมนูเนี้ยสวนผึ้ง ครัวช่อมะขาม ก็ใช้แหนมเราเนาะ
ค่ะ ใครที่ไปเที่ยวสวนผึ้งหน้าร้านครัวช่อมะขามใส่ใช้แหนมของโดโด้พาเที่ยวนะคะ
อ่าเมนูนี้แหละ
เมนูนี้เขาขึ้นชื่อมากเลยนะคะ อ่า ใส่วุ้นเส้นหน่อย แค่นี้พอแล้วคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทราย สองช้อนชานะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ แหนมของเรายังเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะแหนมของครูตั๊กค่ะ ถ้าใครต้องการสีที่ดำหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะของเราก็ จะเหยาะนิดหนึ่งเพื่อนๆ เพื่อเอาสีสันให้มันน่าทานหน่อยค่ะ ซีอิ๊วดำครูตั๊กนะคะซีอิ๊วดำหวานดำ ซีอิ๊วหวานนะคะ ใส่วุ้นเส้นหน่อยอ้าวโอเค วุ้นเส้นเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอ่า นี่ค่ะ ใส่กะหล่ำปีนิดนึง เพื่อความ ผักหน่อย เดี๋ยวต้องขอชิมรสนิดนึง ก็ อร่อยละ ได้ที่แล้วค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มก็ได้เนาะข้าวเหนียวก็ดีนะตรงนั้นน่ะอร่อยชอบ
รอผักสุกนิดนึงก่อน มันสลดแป๊บนึง
แต่สีเนี่ยสวยแล้วล่ะ
อืม
ถ้าดำๆมันก็จะกลายเป็นอะไรอบวุ้นเส้น แหนมมันมันเข้ากับสีของแหนมไง กูตักชะโงกมาดูในกล้องสวยไหม
อ่าใส่ต้นหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะ ค่ะแหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนครูตั๊กก็ เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆเป็นเส้นน่าทานมาก พี่โดโด้คงชอบ
กินข้าวต้มไปถ้วยไปเลย กินล่วงหน้าพ่อแม่ไปถ้วยนึงแล้ว
รอผัก อ่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ แหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนครูตั๊กก็ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ แหนมเป็นชิ้นอยู่เลยค่ะ น่าทาน เดี๋ยวถ้าพี่เจี๊ยบมาไม่ทันก็แบ่งไว้ให้
ขอให้มาเร็วหน่อยนะ กินร้อนๆมันอร่อย
ใช่
วุ้นเส้นจะไม่อืด
เพราะว่า เอฟ ซี เขาจะมาเอาแหนมนะคะ เอฟ ซี พระรามสองสั่งประจำค่ะ
ถ้ามาผิดเวลาก็
อ่า แล้วก็เราจะแบ่งไว้ให้นะคะ
ให้มันจะไม่ค่อยอร่อย
นะคะ
หรือถ้ามาสายมากให้ไปดูไปกินในคลิปเอา
<laughs>
พูดเยาะเย้ย
นะคะ เดี๋ยวแบ่งไว้พี่เจี๊ยบในกระทะเลย แหนมผัดไข่ใส่กระเทียมโทนนะคะ คุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโรยพริกไทยหน่อยค่ะ เพื่อนๆนิดนึงพอให้มันหอม โอเค
อ่าขึ้นโต๊ะแล้วครับโด
ไปกินกลับไป
กินผัด ผัดอะไร ที่โดโด้เล็งไว้เนี่ย <laughs> กับข้าวมีสองอย่างพี่โดสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
อ่า
พี่โดเล็งไว้เนี่ยนี่
นี่ แหนมผัดกระเทียมโทนใส่วุ้นเส้นนะคะ
อ่
วุ้นเส้น
เพื่อนๆ
า
อ่า โอเค
อ่าพี่
อ๋อ
อ่า เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ อ่าพี่โดอ่ะ
มา พี่โดเขากินข้าวต้มไปถ้วยเบ้อเร่อแล้วเมื่อเช้า
พี่ต้มทานข้าว พี่โดทานข้าวต้มไปแล้ว
พี่โด
ไม่เป็นไรพี่ก็ว่างสายไปแล้วอ่ะ
<laughs>
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเนี่ยแหนมของต้องเป็นแหนมเลยนะคะเนี่ย แหนมกระเทียมโทน เขาต้องทานกระเทียมโทนพี่โดชอบใหญ่เลย
แหนมแหนมทำเองแล้วเราก็สบายใจในการรับประทานฮะ
อ่า อ่า สามารถสั่งได้นะคะเพื่อนๆยินดีค่ะ
โฆษณาแหนมหน่อย
อ่าไม่ต้องโฆษณาหรอกแหนมเราขายดีอยู่แล้วจนเจ้าของไม่ค่อยได้ทานเลยค่ะเพิ่งจะได้ทานนะคะ
เพราะเราทำตามออเดอร์นะ
เพราะทำ อ่า
ทำตามออเดอร์ ทำ ตอนบ่ายทิ้งไว้คืนหนึ่งเช้าก็ส่งเลยพอดี
อืม
ในกรุงเทพนี่อร่อยพอดีใช่
ทำเย็นส่งเช้าค่ะ
ไม่มีทำทิ้งไว้ฮะ
อืม
ครับ
คือพอทำทิ้งแล้วก็ทำเกินอ่ะแต่แต่ไม่เกินเผื่อเอาไว้เอาไว้ทานเองก็ไม่เคยนั่นเลย
ใช่ วันนี้แหละ ทำเผื่อไปประมาณสิบห่อไว้เราทานเอง
นี่วันนี้เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะมารับอีกเนาะสิบ
กบ
อืม อันโกโก้ คือโดอิ่มแล้ว
อืม
นี่ฮะ
อืมอร่อย อร่อยมากบอกไว้คำเดียว
อร่อย
อืม ค่ะสำหรับแหนมผัดกระเทียมโทนนะคะใส่วุ้นเส้นของคุณตั๊กก็ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะอร่อย แซ่บหลายจ้า ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปคุณตั๊กนะคะเป็นกำลังใจให้คุณตั๊กเยอะๆนะคะคุณตั๊กจะได้ มีเวลาในทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่โดบ๊ายบายกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
อ่าอะไรแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค